สวัสดีครับผม อยู่กับบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้บุญรอดพามาติดตามงานลอกเขื่อนต่อฮะ ไปถึงไหนแล้ว เดี๋ยวเรามาดูฝั่ง ทีมงานของเสี่ยสุรัตน์กันต่อฮะ เดี๋ยวค่อยไปดูทีมงานของธนบุรีฮะ โอ้มีช่องทาง ให้ผมเข้าไปหรือเปล่าเนี่ย โอ้ เจอเจ้าเล็กพริกขี้หนูอีกแล้วฮะนี่ แล้ว XCMG หายไปไหน ทำไมถึงได้เจ้าเล็กพริกขี้หนูมาช่วยทอยฮะ ดูครับวันนั้น ตอนที่ผมมานั่น เจ้าโกบิโก้นี่ลงไปเกลี่ยดินครับ ทีนี้แหละ ตักดินขึ้นมาเลยฮะ ทอยดินขึ้นมาฮะ ไม่ใช้แล้ว6ล้อฮะ ไม่ใช้แล้วครับ10ล้อ ใช้แต่แม็คโครดีกว่า เพราะว่าเสียเวลาฮะ ดูครับ ทีแรกตรงนั้นอยู่ตรงนู้นนะตรงน้ำนะฮะ นี่ ทอยดินขึ้นมาเรื่อยๆครับเวียงขึ้นมาเรื่อยๆเวียงขึ้นมาเรื่อยๆฮะ โอ้ เดี๋ยวไปดูกันให้ชัดดูกันใกล้ๆ จะมีช่องทางให้ผมไปหรือเปล่า อ่ะ มกกัว XCMG นี่ ติดธุระหรือเปล่ามีงานด่วนหรือเปล่าถึงหายไปฮะ มาได้เจ้าได้พี่ขี้หนูทอยครับ ทอยดิน ทอยไปเรื่อยๆเอาครับ อ่ะมายืนอยู่ฝั่งนี้นะครับ อยู่ด้านนี้ฮะ โอ้ โยงกี่รอบกี่รอบครับเนี่ย เอ้ยไม่ใช่โยงกี่ทอดครับ กว่าจะมาถึงฝั่งนี้หมด นี่ และตรงนี้ล่ะ จะทอยไปด้านนู้นหรือเปล่า สงสัยน่าจะทอยไปด้านนู้นนะ ทางนี้ก็ขึ้นมาฝั่งด้านนี้ฮะ โอ้ อย่าให้ดูสภาพ แวดล้อมของงานลอกเขื่อนก่อนครับ โอ้ด้านนู้นก็ จบแล้วนะครับ10ล้อจอดไว้แล้ว ใช้แต่แม็คโครอย่างเดียวเหมือนกันครับ ทอยดินเอาฮะเหวี่ยงดินขึ้นเอาฮะ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยซะเหลือเกินครับ วิ่งไม่เท่าไหร่ทำทางไม่เท่าไหร่ฝนก็ตกอีกแล้ว เอาอย่างนี้เลยดีกว่า ใช้ทอยดินเอาเลยดีกว่าครับไปเรื่อยๆเอา เล็กกว่าเจ้าได้พี่หนู3ไร่นะ คันนี้เล็กกว่าฮะ XCMG หายครับ เหลือแต่ XM ครับ XK 200 โบเบฮะ เวียงขึ้นมาเรื่อยๆครับเวียงขึ้นมาเรื่อยๆฮะ อย่างน้อยฝนตกฟ้าร้องก็ยังทำงานได้ครับ แต่ถ้าใช้ทอยด้วย6ล้อ10ล้อนี่ ตกมาก็ได้จอดครับ เอาอย่างนี้เลยครับไวกว่า ทอยไปเรื่อยๆเอา เนี่ย ตะเข็บนี่ ต้องเอาออกนะ เดี๋ยวก็คงละเลงไปกับน้ำแหละ เวียงซ้ายทีเวียงขวาทีเดี๋ยวก็หายหมดแหละ ตามแนวตะเข็บนี่ฮะ แต่ตอนเดินไปนี่อันตรายมากเลยนะเนี่ย ต้องคนที่ทำงานอยู่ประจำครับจะรู้เลยว่าตรงไหนลึกตรงไหนตื้น โอ้กี่ทอดเนี่ย ไล่จากนู่นมานะ ผมไม่ได้มา 2-3 วันนะ3 วันครับ มายันนี่ฮะ นี่ เอาขึ้นมากองไว้นี่แหละ ยัดเข้าไปในนี้แหละ ยังมีที่ให้ยัดอีกเยอะ ที่ให้วางอีกเยอะฮะ สัญญาหมดสิ้นเดือนนี้นะฮะ วันนี้ก็วันที่เท่าไหร่20เหลืออีก10 วัน จะเสร็จทันหรือเปล่าทางนี้ แต่ด้านนู้นผมว่าน่าจะเสร็จทันนะ ทางทีมงานธนบุรีฮะ น่าจะเสร็จทันครับถ้าตามที่เฒ่าแก่เขาว่านะ สิ้นเดือนนี้ หมดสัญญา นี่รื้อออกแล้วครับ ไม่เอาแล้ว ใช้ทอยเอาดีกว่า งานนี้บอกเลยนะยากครับ ยากจริงๆครับ ถ้าคนใจไม่สู้นี่ ถอยทับหนีกันไปแล้วฮะ ที่ยังยอมรับเลยว่าสองทีมงานนี้ สู้กันจริงๆฮะสู้กันสุดๆทำอย่างนี้รับรอง เจ้านายเห็นมีงานต่อแน่ งานให้ทำนะ <laughs> มีงานให้ทำต่อแน่ฮะ สู้กันอย่างนี้ฮะ อ่ะเดี๋ยวผมไปดูฝั่งนู้นกัน แม็คโครทำงานอยู่ตรงไหนฮะเดี๋ยวเราไปดูทีมงานฝั่งนู้นกันครับ โอ้มีคนหาปลาด้วย สงสัย ปลามันบืนเข้ามาแน่เนี่ยหว่านแหหาปลากัน ผมได้ข่าวมานะ ว่าจะมี งานต่อฮะ ต่อในที่นี้คืออะไร ไอ้ดินที่กองไว้สูงๆไว้ตามคันคูนะฮะที่มันเยอะๆเนี่ย พอดี ผู้ใหญ่บ้านขอความอนุเคราะห์จากกรมชลครับ ว่าให้ไปกบสระอยู่วัดหน่อย นี่ฮะตอนนี้กำลังดำเนินเรื่องอยู่ จะเอาดินตัวนี้แหละไปกบสระอยู่วัดครับ ที่สูงๆเนี่ยที่กองไว้รอบๆงานเขื่อนเนี่ย ซึ่งกองไว้ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นน่าจะเอาไปนะ เห็นเฒ่าแก่เขาพูดนะน่าจะเอาดินตรงเนี้ยไปถมสระ ถมโรงเรียนครับให้เกิดประโยชน์ ดีกว่ากองไว้เฉยๆไม่มีประโยชน์ครับ นี่นะ ได้งานต่อเข้ามาอีกแล้ว สองทีมงานนี้ เดี๋ยวไปดูทีมงานฝั่งนู้นกันครับอยู่ตรงไหนเนาะ โอ้เห็นปลายเหลืองสีเหลืองๆอยู่ตรงนู้นฮะเดี๋ยวไปดีกว่า อ่ะกว่าจะเดินลัดเลาะมาทางนี้ได้ เห็นแล้วครับ นี่ ยังคงใช้ แม็คโครทอยเหมือนกันนะ ทอยดินขึ้นมาปั้นคูฝั่งนี้ โดยมี PC 200 อยู่ด้านล่าง PC 160 คอยรับดินอยู่ด้านบนครับ ตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงนะ มีแต่หินครับ หินก้อนใหญ่ๆอ่ะหินพลานเลยฮะ นี่ ทอยเอาอย่างเดียวครับทางนี้ เหลือไม่เยอะแล้วครับฝั่งด้านนี้ จะเสร็จก่อนนะผมว่า ทางด้านทีมงานธนบุรีนี่น่าจะเสร็จก่อนครับเสร็จทัน สะพานก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้สบายเมื่อก่อนนี่ผมขี่ผ่านมาแถวนี้นี่ เวลาช่วงหน้าฝนนี่ ต้องวิ่งบน ฝายน้ำล้นนะวิ่งผ่านน้ำเลย ช่วงน้ำเยอะก็ไปไม่ได้น้ำน้อยก็ผ่านไปได้ฮะแต่นี่มีสะพานแล้ว วิ่งผ่านได้ตลอดครับเชื่อมกันครับเชื่อมสองหมู่บ้านครับ นี่จะมีหมู่บ้านอยู่ด้านนี้ อีกหมู่บ้านหนึ่งซึ่งไปเชื่อมต่ออีกหลายหมู่บ้านไปหลายๆหมู่บ้านครับถ้ามาทางลัดก็จะมาเส้นนี้แหละเส้นที่10ล้อจอดนี่นะฮะ ทำดีๆนี่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวไปเลยนะ ช่วงสงกรานต์อะไรนี่คนชอบเล่นน้ำกันอยู่แล้ว ร้านค้าก็สามารถมาเปิดได้แถวๆนี้นะถ้าทำเสร็จแล้วอะ 4 เดือนเต็มๆครับที่อยู่ที่นี่ สองทีมงานครับแต่ทีมงานธนบุรีนี่ จะมาก่อน จะมาทำก่อนครับล่วงหน้าก่อนทีมงานเสี่ยสุรัตน์ มีด้านนี้ด้านเดียวครับที่เห็นได้ชัด ถ้ายืนอยู่ด้านบนก็ติด แถวยูคาต้นยูคา นี่ วันนี้ผมก็พามาติดตามงานลอกเขื่อนนะ สองทีมงานที่มีหัวใจที่ สู้ฮะ เดี๋ยวผมจะติดตามไปเรื่อยฮะจนกว่าเขื่อนลูกนี้ จะเสร็จสมบูรณ์ครับว่าจะออกมาในรูปแบบไหน เดี๋ยวคลิปนี้บุญรอดขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ